สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูมีการทดลองเรื่องอากาศมีตัวตนนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆมองเห็นอากาศรอบตัวเราไหมคะ หนูมองเห็นไหมคะลูก ไม่เห็นใช่ไหมนะคะ หนูลองเอามือพัดหน้าของเราสิคะลูก หนูรู้สึกยังไงคะ เย็นใช่ไหมนะคะ แต่หนูสามารถจับอากาศได้ไหมคะ ไม่ได้ เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอากาศมีตัวตน คุณครูมีอุปกรณ์คือ ถุงพลาสติกค่ะ วันนี้เราใช้อุปกรณ์แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ คือถุงพลาสติกนะคะ เด็กๆจับถุงนะคะจับหูของถุงพลาสติกนะคะ แล้วเอามือแกว่งนะคะ เพื่อเอาอากาศเข้าไปในถุงให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ มากพอแล้วทำการปิดเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เห็นไหมนะคะเด็กๆอากาศข้างนอกนะคะ มีตัวตนนะคะ แต่เราไม่สามารถจับก็ได้ใช่ไหมคะ พอเรานำมาใส่ในถุงพลาสติกใช่ไหมคะ เป็นไงคะ ถุงพลาสติกใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะ แกว่งแรงๆนะคะ อากาศก็จะเข้าไปในถุงพลาสติก จนถุงพลาสติกใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กแกว่งเบานะคะ อากาศที่อยู่ในถุงพลาสติกก็จะน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ลงไลน์ห้องเราเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ